ซ่อมและ Test Camera Logitech BCC 950 เลขงาน IM734998 ทำการ test ผ่านระบบโปรแกรมใน Windows ทำการ Connect กล้องสามารถหมุนขวา หมุนซ้าย เลื่อนขึ้น เลื่อนลง ซูมเข้า ซูมออก ได้ปกติ เขย่า กล้องไม่หลุด โอเคนะครับ Detect ออกนะครับ โอเค กล้องตัวนี้ทำการส่งเคลมกับบริษัทซินเน็กนะครับ บริษัทซินเน็กทำการเปลี่ยนตัวใหม่มาให้นะครับ หมายเลขซ่อมของงานนี้จะเป็น 0221/242 ครับ โอเคครับ